ฟับฟับ ฟับ
ช่วยทีจะตายหมด
ฟับ
เล่นแต่มึงไอ้เหี้ยอะไรมึงวิ่งพามาหาพ่อมึง
พี่ย่า โอ้โอ้โอ้สวยโอ้สวยโอ้
ได้
สวย
โอ้โอ้
สวย
my god
ขอนมู่ความหวังหมู่บ้านถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปไหม
<laughs> จบเลยจบ เทคนิคถ่ายรูป
ตี ป้อม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่อง Yataliban ทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาด กิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban เฮ้ยมี skin ใหม่เข้าอ่ะทุกคน skin Miss ROV เยน่า199 คูปองวันนี้ผมจะเอา skin นี้แหละครับไปเล่นด่าน Color Clash ครับผมแบบตัวเยน่า5ตัวเลยปะแก๊งเยน่า5ตัวจะเจอตัวอะไร
โอเคยอม
โอ้โหตัวเขาก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ
โอ้เดี๋ยวมึงก็รู้
ต้องมีตัวแทงไปล่อให้มันโดดพร้อมกันเว้ย
มันคงไม่โง่มาโดดพร้อมกันหรอกเละแน่ๆผมบอกเลยว่าเอเลนเป็นตัวที่แบบโกงมากก็ลายอยู่กลางไปเฮ้ยเราต้องสู้
อุ้ยพี่
เขาไม่ตาย
ให้ได้นะเว้ย
ใครร้อง
จับไว้อะ
ไปคอนโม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 เราไม่ต้องทำอะไรนอกจากตีป้อมเว้ยใครชนะ
ได้ได้ได้พี่
เออตีเลย มันลงล่างเลยมันลงล่างแล้วมันลงล่างแล้วถอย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 
ไปเสือก ไม่สนใจมันยังไม่เวล4มันกาก
มันอยู่นี่
ซื้อเราไม่ได้หรอกซื้อเราไม่ได้หรอก
<laughs> มึงทิ้งมันแล้วนะ
ตรงกลางตรงกลางกูล่อไว้ให้หมดแล้ว3ตัวอยู่กูหมดเลยตีไปตีไปตรงกลางดันเข้าไปลึกๆ
กูล่อแล้วเมื่อกี้กูเห็นคอสโมตายนะ
มันอยู่กูหมดตอนนี้มันกำลังเล่นกูอยู่
กูว่าไอ้ก่อนรอดนะเว้ย
เอา
เอา
มาดิมึงอะ
อ้าวผมมาแล้วครับ
มาดิมาดิ มาดิ
สวยสวยตัว
มาดิ
ได้หมดพี่ได้หมด
สุดท้ายสวยสวยดันป้อมไป
สวย
ดันดันลามาดันดอนเร็ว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 เข้าไปแทงป้อมเลยแทงป้อมเลยฟังคำสั่งกัปตัน
เอาเอา ไป ฟัง
เลนบนดันไป
เฮ้ยได้นะพี่ได้
ได้สวยสวยดันไป
ได้หมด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 
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ปั๊บปั๊บโอ้ไม่ได้คิวได้ไง
ก็มาดิครับ
damage ผมล้วนๆ
ใช่เหรอ
พูดมาเต็มปากเต็มคำเนาะ damage ผมเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็วเร็วดันดันอย่าให้มัน late game พอ late game ปั๊บมันโหดมากตี
ออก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 
เฮ้ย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 
ป้อมตีป้อมป้อมป้อมไม่เป็นไรให้มันตี ulti ไปมัน ulti ได้มัน
สวย
ulti ไป
คลิปหมดแล้วนะพี่คลิปหมดแล้วนะพี่
มันมาแล้ว
ไอรอนบลัดโอ้โห
ถอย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 ทำไมไม่แค่หลอก
เชี่ย
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เฉย วัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้
วันตีป้อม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 ดิตีป้อม
กลาง เฮียเกิน ถอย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 ได้ถอยก่อนอย่าเพิ่งสู้ก่อน
ไอปอนคีบกลางกลาง
อุ้ยแล้วใครลากมันมาหากู
ขนาด skin ใหม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยครับแบบนี้แล้วจะเอา skin ใหม่เข้ามาทำไม ถ้าเป็น skin ใหม่ก็น่าจะบวกความแรงให้หน่อยดิ
เขาเรียกว่ารวยและพาอันธพาลมันอุ้ย
อยากทุกคนเล่นอย่างนี้หนุกแล้วอย่าให้เงินมาเป็นบทบาทในการเล่นเกมให้มันสวยขึ้นก็พอแล้วครับ
วิ่ง skin แพงนี่คือ damage แรงนี่กูไม่ไหวนะ
ไม่มีใครเล่นอ่ะกูพูดเลย ฟับฟับ ฟับ
ช่วยทีจะตายหมดเลยเฮีย
ฟับเรียกผมว่าบังย่า 2ป้อมใน3นาทีมาดิใครที่ตีป่าอยู่มาช่วยก่อนป้อมเป็นหลักป้อมเป็นหลักเอา
ไอ้เหี้ยวะครับกูมาแล้ว มานี่ดิ
ไป ชุบชับปลพับชุบชุบ
กูว่าแล้วต้องไปกันกลางคนเดียว
ชุบชับปลพับชุบชุบ ไม่ต้องสนใจป้อมกลางให้มันตีกลับไป เอา
เอาแล้วมึงแตกได้เลยนะ
เดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่รอให้
ไปตีป้อมเลยก็ได้นะมันจะแตกกัน
ฟับ ฟับฟับ ฟับ ฟับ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 
สวย
ดันโอ้โหมันเหลือตัวเดียวจบได้จบได้จบได้4 นาทีจบได้โอ้ย
หมดแล้ว
บังย่า4 นาที
จบ
ให้กูไปเก็บป้อมกลาง
จบแล้วนะครับบางย่า
เรียกว่าผมว่าบางย่าเสร็จไว
ตี
ใช่เลย
หมายถึงเล่นแบบเสร็จไวมากๆ
อ่า
โอ้โห
จบไม่ถึง5 นาทีว่ะ4นาทีครึ่ง
กระโดดแบบถ่ายรูปอะไรกันครับเนี่ยโอ้ได้ MVP เฉยเลยผมบอกแล้ว
บวกให้คุณผู้ชมเลยละครับคุณย่าไอ้นี่มัน 4 นาทีครึ่งเอง
ลาดมันสามตัวไอ้เหี้ย
ผมเล่น เยน่าไม่เป็นนะฮะทุกคนผมก็เลยต้องเอาไปดันป้อมสภาพนั้นแหละ
อีกสักตาหน่อยย่า
เอา ใครสามารถรู้ได้ว่าเกมจะเริ่มตอนไหนเนี่ยเอาไปเลย skin ultimate
1 นาที 12 1 นาที
นะ
20 วิ
นาทีครึ่งพี่
2 นาทีอ่ะไว้สองนาที
ไม่ทันและจบ ไม่มีใครได้สักคนหนึ่ง
สี่ สี่
อุบะแรดมวยไทยที่ว่าแน่ก็ยังแพ้เยน่า
ย่าถ้าเจอแรดรอบเนี้ยกูบอกคนตัดต่อเลยนะรอถ่ายที่ไปย่าโดนลากเข้าป้อมเลย
ไม่มีทาง
ตัดช็อตนี้ไปเลย
มึงก็ให้กูเล่นตัวนี้มานะกูไม่เคยโดนหมัดแรดเลยเพราะว่ากูเนี่ยเป็นคนที่เล่นแรดมาประมาณ10,000
โธ่เดี๋ยว
กว่าตากูสามารถรู้วิธีการต่อยของมันทุกๆหมัดเอาพวกมึงยืนนิ่งๆแล้วจับภาพมาที่กูก็ได้เลยถ้าแรดโดนต่อยอ่ะกูจะหลบ
โอเคยืนนิ่ง
ฮะ
โชว์กูจะหลบโชว์เลยขนาดกูยืนเลนล่างนะยังไม่มีใครกล้ามาชนกับกูอะ
มึงอยู่เลนกลาง
ก็มันไม่มีใครไปหามึง
จังหวะนี้ทำไงคอสโมเรารู้กันดีเรารู้กันดี
ใช่ครับพี่
เรารู้กันดีไปเอาแล้วหนู ป้อมล่างมันเบาสุดป้อมล่างเปาะสุดในช่วงวินาทีแรกของเกม
เอ้าเฟิร์สบัตรแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่
ไม่ต้องสนใจน้องไม่ต้องสนใจ น้องตีป้อมไป
แต่พี่บอกว่าบัตรไม่โดน
ถอย ไม่พี่ตีป้อมอยู่ไงอันนี้พี่ถือว่าพี่เปิดจุดยุทธศาสตร์
ตอนมึงบอกมา
เล่นแต่มึงไอ้เหี้ยอะไรมึงวิ่งพามาหาพ่อมึง
พี่ย่า
ไม่พี่แค่อยาก
คุณผู้ชม
จะพี่อยากจะลองว่าดูว่าแรดตัวเนี้ยมันจะโหดเหมือนเวลาพี่เล่นปะหมัดมันอะแรงเท่าปะมึงก็ให้กูเล่นตัวนี้มานะกูไม่เคยโดนหมัดแรดเลยเพราะว่ากูเนี่ยเป็นคนที่เล่นแรดมาประมาณ10,000
โธ่
กว่าตากูสามารถรู้วิธีการต่อยของมันทุกๆหมัด
ตัดไปที่ต้นคลิปนะคุณผู้ชมดูผมนะครับจะไม่โดนหมัดแรก
ท่านผู้ชมดูดิครับมีคนโดนยำตายครับปุ๊บ
ตกใจว่ามันหายตัว
แอบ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 ชิดขวาชิดขวามันมาแล้วเล่นมันคิดว่ามันอะเฟี้ยว
พี่มาแล้วพี่
คอนโมตามมาดีคอนโมไปไหนแล้ววะเฮ้ยไอ้แรดตัวนี้ใกล้ตายแล้ว
ใจกูไม่สู้เว้ย
ดูเลือดผมดี
โอ้โหพระเจ้าไม่อยากจะเชื่อครับว่านี่เป็นฝีมือย่าตาลิบันปกติไม่น่าคิวได้ครับ
แล้วนี่คิวได้เพราะอะไร SQ
มันใกล้ตายแล้วเลือดเหลือประมาณ 5%
ไม่น่าภูมิใจนะ
ไม่ตายก็ต้องตายอ่ะเฮ้ยดันป้อมดิวะเมื่อกี้4 นาทีจบอันนี้4 นาทีและป้อมหนึ่งยังไม่ได้เลยมันนักมวยแต่เรานักเลงนะมันมีหมัดแต่เรามีมีดเอาดิ
ได้สองป้อมนะพี่
ได้
โอ้โห
สวยสวยสวยสองป้อม
กูกดผิด
ป๊าบเปิดอันติรอแล้วกู
พี่มาแล้วพี่มันมาแล้วพี่
ไม่ต้องสนใจเอาป้อมเอาป้อมน้องชาย
เอาป้อม
โอ้
เอาป้อม
กลาง
เอาป้อมไปเอาป้อมไป
ชนะเอาป้อมบนไปเลย
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
เสียประกัดอย่าเสียปลาทู
โอ้
พระเจ้า ไม่ยังตามมาถือเฮ้ยมันอยู่ในนั้นมันคิดมันเฟี้ยวเว้ย เฮ้ยมัน
เดี๋ยว
warp โชว์เว้ย
ช่วยทำให้มันเยี่ยวแตกหน่อยดิ
โอ้โหมันคิดว่ามันเฟี้ยวแต่มันก็เฟี้ยวจริงแหละด่ายอมแพ้เว้ย
กูก็ไม่ได้อยากยอมหรอกแต่มึงดูสภาพมันต่อยแรงมากนะแล้วช็อตเดียวคือดับตลอดแล้วโอ้โหั
กูม่นใจในศักยภาพของทีมเว้ย
ย่าหลอยป้อมย่าหลอย ย่าหลอยป้อม
เฮ้ยดัดป้อมดิ
มึงอยู่
ถ้าต้องแปลงร่างนู้นเวลาตีป้อมแปลงร่างเออดี
ดัดป้อมดิ
กับราชานักหลอยแห่งประเทศไทยฟอบ ฟุบฟับฟึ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 บ
ติดเชื้อกู
ชนะเอาบนได้ปะเอาคลิปไม่ไปไม่
มันเริ่มเสียขวัญแล้วเว้ยตอนเนี้ยมันเริ่มหวาบหวาบไปขวาคนหนึ่งถูกต้องแล้วไปขวาหนึ่งคนบิ๊กไปได้หนึ่งป้อมจัดมันก่อนนะว่าเองต้องฆ่ามันให้ได้ก่อน
มันตามกูอยู่ดิ
โอ้โห
เร็วเร็วเร็วรีบล่อ
เร็ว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 ตันได้อยู่
ป้อมบน เอาป้อมบนเร็ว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 เอาป้อมบนเร็ว
อู้ได้แล้ว
ผิดหวังว่ะบิ๊กเฮ้ยทุกคนครับ
ท็อปแม่ง
ทุกคนเล่นอะไรกันครับเนี่ยผม ท้อแท้ว่ะ
ไอ้เหี้ย
ทีมไม่ดีว่ะ
แล้ว
ก็ลายหนียังหมาหนียังหมา
หมั
ไม่ออกมาไอ้สัตว์นะ
ดเบาๆของเองจะทำอะไรข้าได้วะ ปั๊บน่าดู
ไอ้ปอนมึงเคลียร์กลางปอน
ทักษะการหลบ โอกาสชนะแม่งโคตรริบหรี่เลยวะเพื่อน
มันต่อยแรงมากซีซีอ่ะ
อ้าว
กูเป็นคนที่สามารถหลบหลีกพวกนี้ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อุ้ยอุ้ย
กูสามารถเดินแบบเหลี่ยมๆได้โดยที่กูไม่ตายเว้ย
ล่องหนใช่ไหม โอ้
ช่วยกูทีที่กูจะฆ่าได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยสองตัวนี้
เกือบตายกูเริ่มเห็นแสงสว่างแล้ววะ
ไม่ มึงไม่มีใครมาเลยไอ้เหี้ยสองตัวนี้จะตายแล้วมันจะฆ่ากูไอ้เหี้ยได้
แรดโดน nerf เหรอวะ
จะฆ่ามัน
เบาจัง
ขนาด nerf นะเนี่ย
แม่งดันคลิปได้ไม่เกิน3 เซน คลิปเพิ่งลืมตาดูโลกเอาว้าตายแล้วอย่าว่าแต่คลิปเลยมันตีกูเหมือนคลิปอะตอนเนี้ยต่อยเกือบครึ่งหมัด
เฮ้ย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 ปล่อยบนไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย
มันเลี้ยง
พวกมึงไม่มีใครมาเลยนะ
นั่นไงชนะมันเลี้ยงมึงถึงป้อมบนแล้ว
โอกาสแล้ววะโอกาสแล้วคลิป2ตัวนี้จะคว้าชัยชนะมาให้กูเว้ยการบ้านไปพวกโง่
ได้ป้อมนั้นได้
ดูทักษะการหลบหลีก
มันจะตัด
skill ของกู
มึงกลับไปที่ป้อมย่ามึงกลับไปที่ป้อมดีกว่ามึงได้ตีทีนึงเออ ไม่ทันแล้ว ช้าไปนิดนึง
ทุกคนดูสภาพทีมดิ ครับ
1 2 3
เฮ้ยเลนบนทำดีว่ะเลนบนทำดีว่ะเอาป้อมไปก็ลาย อย่างน้อยก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออจึ๊บหลบมันให้ได้อย่าจากอะไรที่ยังมีคลิป
อันเด็ดเด็ดเด็ด
สวยเลนบนคลิปยิงไป พลังแห่งคลิป พลังแห่งคลิปเอ้ยสวยยิง
เด็ดเด็ดเด็ด
ยิง ยิงเอ
มึงก็วนกับกู
อรวยโอ้โห เคลียร์ป้อมที่คอนโม
กลางกลางไอ้
ใจสู้หรือเปล่า
ได้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไว้ไม่บอกมา
มันต้านไม่ได้เวทมันแรงมากมันรุมกันหลายตัวตุบตับตุบ
จะบอกว่าแรดอะ skill ต่อยมันนะมีเจาะเกราะในตัวอยู่แล้วครับพี่
ตุบตับตุบตับอย่างดีเลยกู
มันมีเจาะเกราะในตัวอยู่แล้วแทงไปมันก็โดนอยู่ดีอะ
เฮ้ย ได้อยู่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 
เราต้องคิวให้ได้อะถ้าคิวไม่ได้ก็จบแทงนี่หมดสิทธิ์เลย วินาทีประวัติศาสตร์ครับวินาทีประวัติศาสตร์
ที่บอกมากัน มากันดิ เร็วๆไอ้ปอนแกคลิปแกคลิปขอแกคลิปแกคลิป
เอา ไม่ใช่กู
เอาอีกอย่างอ่ะ
ไอ้ย่ามึงใช้ skill เหี้ยนะ
กด skill เลยก็ได้กดเลยเอาให้ไวแล้ว
เร็ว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  skill
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ดันคื
1-1อะชนะได้เว้ยถ้าเราหลบ skill มันดีอะ
ไม่ใช่นิดไอท็อปนี่คือ
เฮ้ยพยายามใช้ skill Phantom ตลอดนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะเลยในการ fight มัน cooldown เร็วมาก25วิเองเดี๋ยวทุกคนเก็บ Phantom เอาไว้นะเดี๋ยวบอกใช้ก็ใช้มันจะได้ fight มัน cooldown เร็วมากที่แรกไม่ได้สนใจมันหรอกแต่หลังๆแรดดูใช้บ่อยมากเลย
cooldown แป๊บเดียวไง ต้องเอาไวเรสตัวเขียวไว้ได้เว้ย
เตรียม fight เตรียม fight เตรียม fight ถ้า fight ก็ต้อง fight กันหมดแต่เราอย่ากองกัน ไต่กำแพงไต่กำแพงเอาเลยเลย fight fight
ตันโดหมดตันโดหมดตันโดหมดเร็วเร็วเร็ว
อู้ได้หมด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 
เร็ว เร็วเร็ว
โอ้โอ้โอ้สวยโอ้สวยโอ้
ได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวย
โอ้โอ้
สวย
my god โอ้
ไป
กันบ้านหนึ่งคนกันบ้านหนึ่งคน
กันคนหนึ่งกันคนหนึ่งกันคนหนึ่งปล่อยคอสโมดันไป
เข้าไปมึงลงมาเมียเข้าไปชาร์จสองใส่
คอสโมความหวังหมู่บ้าน แบ็คระวังระวังคลิปแรงมากให้คลิปชนก่อนคอสโมความหวังหมู่บ้านถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปไหม
<laughs> ได้ได้
มึงจะไปถ่ายไหม
ได้ได้ไม่แค่บอกว่าได้ได้ได้มา
จบไปเลยจบไปเลย จบนะ
จบเลยจบ
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
เทคนิคถ่ายรูปเฮ้ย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 มันจะเกิด
ตีป้อมไปตีป้อมไป
ตีป้อม
ถ่ายรูปไหม ถ่ายให้รูปหนึ่งแชะ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมครับว่าตราบใดที่เรายังไม่
ไม่ยอมแพ้เว้ย
เลิกศรัทธาเราก็จะมีความหวัง
เข้าใจคำว่าเลือดเข้าตาไหมเมื่อกี้
กับตันดีก็มีนี่แหละผู้นำดีไงถ่ายรูปสภาพ โอเคครับทุกคนครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันสำหรับการเอา skin เยน่า skin ใหม่ Miss ROV มาเล่นกัน5ตัวนะครับก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ติดตามด้วยละกันแล้วก็ฝากติดตามก็ไลน์ทีวีแล้วก็คอสโมด้วยนะมีน้อง2คนมาช่วยกับคนคนหนึ่งนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหวังว่าจะเจอกันที่เชียงรายสวัสดีครับ
เชียงรายพองไอ้เหี้ยนี่ไม่